วันนี้เราจะเรียนทั้งหมดคือเรื่องนี้ ประเภทของคอนกรีต ไม่ใช่ประเภทของปูนซีเมนต์นะ ประเภทของปูนซีเมนต์ตามมอกมีกี่ประเภท ห้าประเภท แต่ประเภทของคอนกรีตมีเยอะมาก นะ ประเภทของคอนกรีตมีเยอะมากนะครับ อ่ะ มาดูประเภทของคอนกรีต ประเภทแรกคือแบบ เขาเรียกว่า ordinary concrete หรือ ทั่วไปนั่นแหละ คอนกรีตทั่วไป เอ่อ คอนกรีตประเภทนี้ก็จะใช้กับงานโครงสร้างเสาคานพื้นที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ที่เราสร้างงานทั่วไปเห็นตึกนู้นอาจจะมีคอนกรีตประเภทพิเศษ อาจจะเป็นปั๊มคอนกรีตหรืออาจจะเป็น self compacting concrete อยู่บ้าง แต่ว่าโดยทั่วไปก็จะเป็นคอนกรีตทั่วไป ซึ่งคอนกรีตทั่วไปเนี่ยกำลังของมันนะ เวลาเราออกแบบมันก็จะมีค่าระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย เค เอส ซี นะครับ เค เอส ซี ซึ่ง ที่เราใช้งานกันหลักๆ เวลาเราไปทำงานหน้างาน เราก็จะได้ เวลาเราไปสั่งคอนกรีต เขาก็จะถามว่าพี่จะเอาคอนกรีต strength เท่าไหร่ มันก็จะเริ่มตั้งแต่คอนกรีต lean คือหนึ่งร้อยแปดสิบนะ บางทีเขาไม่บอกด้วยซ้ำว่า lean เขาได้เท่าไหร่ คอนกรีต lean เขาอาจจะได้ ร้อย ร้อยยี่สิบก็ได้นะ แต่โดยหลักๆได้สักหนึ่งร้อยแปดสิบน่าจะดี ทำไมมันตัดบ่อยจัง แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ไปกันใหญ่ คอนกรีต ประเภททั่วไปก็คือคอนกรีตที่มีกำลังอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงห้าร้อยนะครับ ความหนาแน่นของคอนกรีตนะครับก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย แต่เราคิดค่าโดยเฉลี่ยเวลาสั่งคอนกรีตไปนะ ก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อย คำว่า สองพันสี่ร้อย หมายความว่าคอนกรีตหนึ่งคิวมันจะหนัก สองพันสี่ร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปเทคานเสร็จแล้วเห็นเป็นแท่งคอนกรีตแบบคานพวกนี้ มันก็จะประมาณ สองพันห้าร้อย เพราะมันมีหน่วยน้ำหนักของเหล็กเข้าไปเสริมเข้าไปอีก มันจะหนักขึ้นนะครับ ก็ตีไว้ถ้าเป็นคอนกรีตธรรมดาก็ สองพันสี่ร้อย ทำไมจะต้องรู้ตัวนี้ หนึ่งคือเวลาเราไปดีไซน์ให้ load ของ dead load อะ dead load ของอาคารคือ load ที่มันเป็นนิ่งๆอยู่อยู่ในอาคารอยู่แล้ว คือน้ำหนักตัวมันเองเนี่ย เราจะต้องเอาหน่วยน้ำหนักของคอนกรีตเนี่ย ไปใช้ในการถ่าย load ลงเสาเอยจากเสาก็มีน้ำหนักของเสาถ่ายจากเสา ลงไปที่ตอหม้อจากตอหม้อลงไปฐานรากจากฐานรากลงไปเสาเข็มคุณจะต้องรวมน้ำหนักของอาคารทั้งหมดได้แล้วจะได้รู้ว่า ฐานรากเราอ่ะมันจำเป็นที่จะต้องรับน้ำหนักเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องรู้ไว้ว่าคร่าวๆเนี่ยว่าคอนกรีตเราเนี่ยเดตัวตัวหน่วยน้ำหนักมันประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับเราถึงจะ ไปหาน้ำหนักของอาคารทั้งหลังได้เพื่อที่จะไปออกแบบ ฐานรากของเราได้นะอ่ะโอเค ส่วนค่ายุบตัวหรือสลัมของมันเวลาเราชักกรวยสลัมขึ้นมาเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ถึง สิบห้า นะครับตามที่มยผเขาตามมาตรฐานมยผนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ เจ็ดจุดห้า ถึง สิบห้า เวลาเราไปทำงาน ส่วนใหญ่ เราก็จะสั่งคอนกรีตที่มีสลัม สูงๆไว้ก่อนเพราะว่า ทำงานง่ายอย่างเช่นถ้าคุณไม่สั่งนะคุณอาจจะได้ เจ็ดจุดห้า มานะ แล้วคุณต้องมาผสมน้ำเพิ่มนะแต่ถ้าเกิดเวลาเราไป จะทำงานจริงๆเทคนิคก็คือบอกเขาไปเลยว่าพี่ขอคอนกรีต สิบสองจุดห้า นะสลัมอ่ะ สิบสอง เลยเออหรือเอาสูงเท่าที่พี่ทำได้โดยที่คอนกรีตมันจะต้องไม่แยกตัว และต้องมีกำลังรับแรงตามที่ผมสั่งไปด้วย โอเคไหมเขาทำได้โอเคไหมครับเขาทำได้นะ แล้วเราจะได้คอนกรีตที่ทำงานง่ายโดยที่ไม่ต้องไปผสมน้ำเพิ่มโอเคไหมถ้าเกิดคุณไม่สั่งเขาก็ใส่สารลดน้ำมาไม่มากพอ มันก็จะไม่เหลวพอพอมาหน้างาน คนงานเห็นสลัม เจ็ดจุดห้า เขาไม่ต้องเห็นสลัมหรอกเขาเห็น เห็นคอนกรีตปุ๊บ เขาทำยังไงถ้ามันไม่เหลวเขาก็ต้องเติมน้ำเพราะเขาทำงานไม่ได้เขาต้องเร่งกับการทำงานเพื่อให้มันเสร็จทัน ปูนมันจะเซ็ตตัวแล้วมันทำงานยากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องเติมน้ำเข้าไปซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ถูกเพราะฉะนั้นถ้ามันออกมาจากโรงงานแล้วคุณคิดว่าหน้างานคุณมันจะใช้เวลาคุณต้องสั่งคอนกรีตที่ มีกำลังที่คุณตามต้องการที่ดีไซน์ไว้สองคือ บอกเขาว่าขอสลัม ตามที่คุณอยากได้อะ แต่ไม่ควรเกินสิบห้าถ้าเกิดเป็นคอนกรีตปกตินะถ้าเกินสิบห้าไปมันจะเริ่มแยกตัวระหว่างน้ำกับตัวหินละคุณอาจจะบอกว่าขอสักสิบสองนะครับขอขอคอนกรีตสลัมสิบสองมันก็จะได้คอนกรีตที่เหลวขึ้นแต่กำลังมันยังอยู่ในช่วง ที่ที่เราออกแบบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะขอเขาอีกก็ได้ว่าพี่ผมขอ ว่า ให้มันหน่วงหน่อยเวลาเทเสาสมมติว่าเทไม่ได้ใช้ปั๊มหรือใช้
ได้นาน ใส่น้ำยาหน่วงมาให้หน่อย
bucket เทคุณอาจจะใช้คนเทคุณใส่น้ำยาหน่วงไป คุณก็เทออกมาใส่กระบะไว้ก่อนแล้วก็ค่อยตักขึ้นก็ได้แบบนี้มันก็จะไม่ทำให้คอนกรีตมันเซตตัวเร็ว มันก็จะทำงานได้นานขึ้นแต่ถ้าเราไม่สั่งอะไรเลยเราบอกเข้าไปแค่ว่า ขอคอนกรีต strength สองสี่ศูนย์ แล้วไม่บอก slump หรือไม่บอกอะไรเลยคุณก็จะได้มาแบบที่เราไม่ได้ต้องการหรือทำงานไม่ได้ ดีมากพออย่างที่เราต้องการเพราะฉะนั้น ให้เข้าใจนะว่าทำไมเราถึงจะต้อง เน้นถึงเรื่องกำลังแล้วก็เน้นถึง slump ของมันนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราสั่งได้นะ ราคาเนี่ยก็คุยกับเขาอีกทีหนึ่งว่าจะเอาแบบไหนโดยส่วนมากเนี่ยมันก็จะไม่เปลี่ยนหรอกมันจะไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันปรับไม่เยอะนะครับมันปรับไม่เยอะแต่เขาก็จะมีสูตรของเขานะ บาง บางบริษัทบางแผนก็จะบอกเลยว่าอ๋อผมมีสูตรเทพื้นอ่ะผมมีสูตรเทเสา ผมมีสูตรเทคานเราก็ถามเขาว่าเอ้ยสูตรเทคานเป็นไง ของคุณ slump เท่าไหร่ตอนนี้พอเราทำแลบแล้วแล้วเราเรียนเราเริ่มจะรู้แล้วเราจะไม่สั่งแบบสั่งง่ายๆละเพื่อที่ให้งานของเรามันออกมาดีที่สุดนะครับ เขาก็จะมีสูตรของเขาเราก็คุยกันแต่ถ้าเกิด เสากับพื้นอย่างเงี้ย slump อันไหนมันควรที่จะมากกว่ากันเทเสากับเทพื้น อ่ะ อะไรควรที่จะมากกว่ากัน เทเสาหรือเทพื้นครับ เทเสา slump ควรที่จะมากเพราะอะไรเพราะมันเป็นแนวสูงเนาะมันจะต้องลงไปกว่าจะลงไปกว่าจะเติมเต็มถ้าเกิด slump มันไม่สูงพอมันก็จะเกิดโพรงเกิดขึ้น แบบนั้นนะครับ เทคานกับเทพื้นเทพื้นก็จะ slump ต่ำได้เพราะเราอยู่กับพื้นแล้วเราจี้ได้ให้มันเข้าแบบได้นะครับ เรื่องการเทเหมือนกันมันต้องมีวิธีการเทด้วยนะไม่ใช่ว่า คอนกรีตมาคุณจะชุดลงตรงไหนก็ได้แล้วก็ทำงานแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยมันออกไปทำได้เหมือนกันแต่ พอเสร็จแล้วเนี่ยงานออกมาไม่ดีเท่ากันนะครับ อ่าตรงนี้ตรงนี้ก็จะทำให้คุณได้เป็นวิศวกรที่ทำงานหรือเป็นผู้รับเหมาที่ก่อสร้างบ้านได้
การเททีเนี่ย เอ่อมันแค่ มันมีประโยชน์อยู่
ออกมาเนี้ย